เจอกันครั้งที่สองแล้ว
เอาบอกก่อนเราเราอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้อยู่ที่บางแสนครับ
อะไรนะ
มบูรพา
เทศบาลเลยนะที่เรา
เทศบาลเออ
เมืองแสนสุข
เออแสนสุขแสนสุข
สุขสุขแสนสุข
แสนสุข
เราได้เราก็ได้ที่พักนะในราคาแปดร้อยบาทเมื่อกี้ก็พวกเราก็ไป จัดหนักกันมาหนึ่งสองเมนู
ครับผม
ให้เลือกสรรมีอะไรบ้างนะ
ข้าวมันไก่ครับก๋วยเตี๋ยวไก่
โคตรจำเจเลย
ว่าเรื่องเอ่อ ที่เราไปถ่าย Music วิดีโอ eighteen Years กัน
อืม
อืมตอนนั้นก็เอ่อมีพี่เอ็ม
อ่ะ พี่เอ็มอ่า
เอ็มผู้ผู้กำกับ
ใช่ใช่ต้องขอบคุณพี่เอ็มด้วยทำให้เราพวกเรามี
เขาก็มาช่วย
เอ็ม วี ตัวแรกนะครับ
ก็ก็
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ก็นี่ก็ มีอุปสรรคบ้างครับ เช่นเรื่อง อย่างเรื่องเสียงก็ใช้เสียงดังมากไม่ได้ ก็ต้อง แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปแบบถ่ายหลอกกันไปอะไรอย่างนี้ ก็ต้องลองดูติดตามดูครับ คอนเซปต์ก็เหมือนกับว่าผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เป็น คนรวยมากแต่ว่าความรวยก็ไม่ได้มีความสุขกับเขา เขาก็เก็บกดเขาอยากออกไปใช้ชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วถูกพันธนาการไว้ด้วยบ้างอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
ก็วันนั้นเอ่อมีปัญหาเรื่องเสียงครับการ เอ่ออะไรอะเขาไม่ให้ มีเสียงดังมันแล้วแบบ feel ทุกอย่างมันก็ไปหมดครับมันต้องได้ feel อะถ่ายเอ็ม
อ่าใช่
วี อะครับแต่สถานที่เขาบีบมามันเลยทุกคนอะทุกคนมันมันเต็มที่ได้ไงแต่ว่ากองมันเต็มที่ไม่ได้ครับ
ใช่ โอเคแล้วนางเอกก็เป็นใครนะเป็นเพื่อน หรือเป็นอะไรนะเป็นรุ่นน้อง
เพื่อนร่วมกับเพื่อนร่วมกับ
เป็นเพื่อนผู้ของผู้กำกับนะครับชื่อชื่ออะไรนะ
เนตร
ชื่อเนตรแล้วขอบคุณเนตรด้วยนะครับยังไม่ได้ขอบคุณอย่างเป็นทางการเลยครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเนตรกัน
ไป
ก็สนุกดีค่ะ ก็เป็น คอนเซปต์น่าสนใจดีค่ะ ก็สนุกดีทุกคนน่ารักค่ะ ก็ เห็นเพลงแล้วก็อืม นึกอยู่ว่าควรจะเป็นแบบไหน หรือเปล่า <laughs> อ่าฮะ
ครับผมก็เอ่อเดี๋ยววันที่
แต่เนี่ยแปลกๆว่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ย เนตรผมยาว
<laughs> ตัดมาแล้ว
เอาเหรอ
ตัดมาแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่เราจะมีงานเป็นงานอะไรก็เอ้ยวันนี้
อ๋อ
เราขาดใครไปคนหนึ่ง
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ใครเออใครครับ
อ๋อเออใช่
ไปเยี่ยวหรือเปล่านะอาร์ตไปดูห้องน้ำดิพงษ์
ยังไม่มาเลย
อ๋อไม่มา
พรุ่งนี้เช้าครับ
พอดีน้องน้องอาร์ตเราติดภารกิจสำคัญ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเขาเขาจะตามมาเขาจะตามมาแน่นอน วันที่สี่อ๋อเป็นงานของ พี่คนหนึ่งนะครับคุณ พี่สุด love ของวงเรานะครับที่
พี่ลูกโป่ง
ชื่อพี่ลูกโป่งพี่ลูกโป่งคนที่สักเยอะๆตัวใหญ่แล้วโดนกลั่นแกล้งในซิทคอมนะครับ
<laughs>
<laughs> เสียรุ่นหมดเลยพวกเราครับ ก็อ่าเขาจัดงานอ่างานที่ชื่อว่างาน Rock Rock and Roll
แก๊งสเตอร์
Gangster ครั้งที่
สี่
โอเคครั้งที่สี่นะครับ
ครั้งที่แล้วไปเล่นมาครั้งที่สามเป็นไงบ้าง
ใช่ ครั้งที่สาม
สุดยอดครับ
ซาวไง
สุดยอด เครื่องทุกอย่างดีหมดเลยครับผม
เวที
ที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงเนี้ยมีแต่วงแบ้บ
โอ มีวงเจ๋งๆ
ดีครับผม
แล้วมีนี่ด้วยมีส้มอมราด้วยนะครับนี่
เออ
ใช่ผมไปเจอตอนแถลงข่าวมาส้มอมราเป็นกันเองมากอยากให้มา
ก็
ชมศิลปิน rock กับแรปง่ายงู
ใช่ครับ
แล้วรายได้ส่วนหนึ่งอะไรนะงู
อ่าจะเอาไป
มอบให้
มอบให้ น้องๆที่เขาเป็นผู้ป่วย โรครูมาตอยด์วันที่เราไป โรครูมาตอยด์
ไม่ใช่
โรครูมาตอยด์โรค
รูมาตอยรูมาตอยน่าสงสารมาก
เออ
และที่จริง
เหมือนก็มันคือโรคนี้ก็คือโรคที่แบบอะไรไขข้อกระดูกที่แบบมันจะ
อืมแล้วเหมือนทำให้ยับยั้งการเจริญเติบโตของเด็กใช่ไหมแต่เขายัง
เออ แต่สมองสมองเขาปกตินะก็เหมือนเด็กสิบหกทั่วไปแต่ว่าร่างกายอ่ะ
ปกติ ใช่ใช่
อืม
วันนั้นเราได้ฟังเรื่องนี้เราเรารู้สึก โอ้หดหู่มากเลยครับจริงๆก็อยากให้มาช่วยกันนะ
อืม
อ่าช่วยช่วยกันครับผม
คนละ ร้อยห้าสิบเองมากัน
ก็ร้อยห้าสิบของคุณเอาไปทำอย่างอื่นได้แต่
อืม
ครั้งนี้มันมีคุณค่ามากกว่า มากกว่านั้นนะครับ
คุ้มมากๆนะ
ได้เยอะมากครับ
มา
หลายลังฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ รางวัลอ่า
อ่
อ๋อ
รางวัล
า
พูดถึงรางวัล
เออ
พูดถึงรางวัลเลย
รางวัล
พูดถึงรางวัล
ไอสัตว์เอ้ย
เอ่อครั้งที่แล้วจำได้ไหมเอฟ episode แรกที่เรามีการถามคำถามก็ก็แจกไปแล้วนะนี่ดูภาพน้องอุ้มได้เสื้อเราไปแล้ว
อ่าเจ้าของค่าย
อืม
ครับผม
มา
แล้วคราวนี้ ต้องบอกก่อนว่าที่เราไปถ่ายนี่ได้สปอนเซอร์เสื้อผ้าจาก เอ เอ็ม พี
ใช่
ก็คือพี่ไผ่
พี่ไผ่อ่าพี่ไผ่ support ต้องขอบคุณพี่ไผ่ด้วยเอ็ม
อืม พี่ไผ่ ใจดีมาก ต้องขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่ไผ่ด้วย
พีผู้ใหญ่ใจดี support the local
สวัสดีครับ ผมไผ่ร้าน เอ็ม พี นะครับ ก็ทาง เอ็ม พี มีนโยบายที่จะสนับสนุนพวกวงท้องถิ่นนะครับ ยังไง ถ้ามีอะไรที่จะช่วยเหลือกันได้ก็ติดต่อเข้ามาก็ได้ครับ ก็อย่าง Last Hopper ถ้าเกิดว่าจะทำ เอ็ม วี ยังไง แล้วก็เราช่วย support เต็มที่ครับ ยังไง ติดตามกันด้วยครับ ครับ
แล้วเนื้องานดีมากครับของพี่ไผ่ผ้าดีมาก
ครับผม ใช่พี่ไผ่ขอบคุณพี่ไผ่ครับ
ขอบคุณพี่ไผ่ด้วยขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อมาตอบคำถาม ใน เอ็ม วี เราทุกคนจะใส่เสื้อเชิ้ตของ เอ เอ็ม พี ครับผม
อืม
แล้ว เราจะถามว่าพวกเรามีห้าคน มี กี่คนที่ติดกระดุมบน
อืมเอาเอาแล้วเอาแล้ว
มีกี่คนที่ติดกระดุมบน
ใครนะใครนะ
เอาจากใน เอ็ม วี นะ ไม่ได้ให้ไปดูที่อื่นนะครับผม
ผมขอตอบครับ
อืม เฮ้ย
เฮ้ย
ก็รู้อยู่แล้ว
ตอบมานะครับในคลิปนี้ข้างล่างในแฟนเพจของเรา
อืม
กี่คนแรกที่มาตอบ คำตอบของเราถูก รับไปเลย
คนแรก
อ่า บัตรจอดรถ
เฮ้ย แล้วพวกกูตั้งใจจอดมาเต็มที่แล้วทุย
ไม่ใช่ว่าบัตรอ่างาน Rock and Roll Gangster ครับ
มาทำบุญกัน
ครับผม
มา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 
ครับผม
หน้างานนะเขารับหน้างานนะถ้านอกงานไม่ให้นะ นอกงานไม่ให้นะที่อื่นไม่ได้เลยนะ
เออวนๆกันไป
เฮ้ย
อืม
ก็โอเคลาคลิปนี้กันนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เรา
ครับ
มาที่
บางแสน
มาเพื่อ
แสนสุข <laughs> มามาเพื่ออะไรวะ
เรากำลังจะถ่ายทำอะไรบางอย่างนะครับ
อุ๊บไว้ก่อน
ในห้องนี้แหละครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแพนดูสภาพห้องนะครับว่ามัน
ตายแล้ว finale
อย่างก็ไอ้โพไซดอนรัชดาที่หาย
ก็เตรียมตัวดูกัน
ไป อ่ะ
ว่าเราจะมีอะไรมาฝาก
มีมีจากุซซี่แล้วเหรอ
อ้าวยังไงต่อ
ไปเล่นน้ำดีกว่าปะ
ไปน้ำกัน
ไปไปเล่นน้ำมาเล่นน้ำ
สวัสดีครับ